วันนี้คาดว่าจะเอาสักกี่กิโลดีครับ
ขึ้นมาสักตัวผมก็บายใจแล้ว มือใหม่ครับ มือใหม่
วันนี้ครับ อันนี้สายบันเทิงครับ แหสายบันเทิง สองหัว ติดลูกดุมแล้ว เอาเท่ง เร็ว ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บ
ใจเย็น ใจเย็น
โอ้ย
ไม่ส่งเหรอ
อ๋อ น่ะ ว่ายเลย โอ้ เท่งได้เลยครับ เพี้ยนด้วย โอ้ย มาแล้ว ได้
ติดได้วะนี่
ไม่เท่ง
เงินเข้ารวมครับ
เอ้ย โอ้ ครับ
ตัดยากันในนั้น
เย็บ เย็บ เออ เอา เอา
อ่ะ โดดเต็มหมดเลย
บุบลับ บุบลับแล้ว
ไม่ได้เว้ย ติด โอ้ ไหล
โอ้โห น้าเท่งเอาแล้วครับ โอ้ น้าเท่ง โอ้โห โอ้ โอ้ น้าเท่งเอาแล้วครับ ร้อย เฮ้ย ทุ่งแล้ว ทุ่งแล้ว อ้อน ลาวกัน ลูกลาว <laughs> โน่ ว่าโน่ ขึ้นไหวแล้ว นี่ โอ้โห
นี่แม่เลย
โอ้ ใช้ได้เว้ยชุดนี้ กันได้ กันได้ เต็มนี่แล้ว
เอ้ย สมบัติปลาที่
เต็มเยอะเออ
เอาวะ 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 เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวไป
เอาไปเลย เอาไปเลย
เอาวะ เอาวะ หยิบเอานะ
หิ้วไปเลย
หยิบเอาเลย เอา
เอา เอาเลย
อ๋อ ปลาหวายเห็นไหม ปลาหวาย ปลาหวาย เอาแล้วครับ น้องแชมป์ ของ โอ้โห นะครับ ใส่ได้ ไม่ ไอ้นี่เลย เรียบร้อยมาเลย เอาเลยครับ ดอกนี้
ติดไม่ติดว่าไปเรื่องให้บ้านไปก่อนนะจีวะ
ลุ้นนะครับ ลุ้นนะครับ
มันเข้าลิงเลยน้องบ่าว ปลามันเข้าลิงเลย มันไม่ต้องพายขึ้นเลย นั่นลงไปถอยข้างในได้เลยนั่นน่ะ ลงข้างในได้พี่น้อง
โอ้ หวานเนี่ยดอกนี้ ดอกนี้หวานเลยครับ
ได้เลยนะ ไปดูพี่ต้อย เดี๋ยวมีที่ตัวที่นี่
โอ้ ถูกดอกนี้ทีเดียวรู้เรื่องครับ เฮีย
เอาให้มันสัตว์ล้มไม่หัวสิ
เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> ขึ้นไม่ร้อนเลย
มาเลยใหญ่ มาใหญ่ มาใหญ่ ชุบกับแขยะ
โอ้
ได้การเลย ได้การเลย เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงก่อน
ไหนวนยิง
ผมบอกเลยว่าปลา ผมเคยร้องปลาเนี่ยนี่ แต่มันลบกับ